สวัสดีครับเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาสูตร ล่าง 12 ชุดตรงมาให้ลุ้นมาให้ชมกัน ต่อนะครับ ที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ 12 ชุดตรงนะครับล่างนะครับ ก็จะมาให้ลุ้นกันต่อนะครับ ก็ สรุป 2 ตัวล่างโค้งสุดท้ายที่ผ่านมาก็ เข้ามาตรงๆนะครับ สูตรนี้นะครับ 12 ชุดตรงนะครับ ล่างนะครับก็จะมีแค่ 12 ชุดนะครับ ก็เอาเด่นมาตัดให้นะครับ 10 ล่างก็มี 0 4 6 หน่วยก็มี 2 3 4 5 นะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ เพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับ ผมก็มาประกบคู่ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ สูตรใหม่ 10 ล่างนะครับ ที่ผ่านมาก็ได้ 0 4 6 นะครับ ก็มานะครับ ก็เข้ามาตรงๆเลยนะครับ ก็ 2 ตัวก็ออกอะไรนะครับ 4 3 ใช่ไหมครับ ก็ งวดวันที่ 16 เดือน 2 67 นะครับ ก็จะมาเข้าชุดนี้นะครับเพื่อนๆ ก็มาเข้าอยู่ที่เลข 4 นะครับ เป็นหลัก 10 นะครับ ก็ถือว่า ผ่านนะครับงวดนี้นะครับ แล้วงวดที่ 13 จะได้เลขตัวไหนกันนะครับ 14 นะครับเพื่อนๆ โทษครับ 14 งวดที่ 14 ว่าจะได้ตัวไหนกัน ก็ลองมาดูสูตรเลยนะครับ สูตรผมก็ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ หลักพันนะครับ ใช้หลักพันนะครับ ก็บวกกัน 3 ครั้งนะครับ เลข 1 นะครับ บวกกัน 3 ครั้ง 1 บวกกัน 3 ครั้งนะครับ แล้วก็มาบวก หลักร้อย หน้าครั้งที่ 1 นะครับ ก็ 1 บวกกัน 3 ครั้งก็ได้3ครับ บวกร้อยครั้งที่ 1 ก็เป็นเลข 0 ก็ได้3นะครับวันนี้นะครับ ก็ได้3นะครับ เป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ เพื่อนๆ ก็ได้3นะครับ 3 แล้วก็บวก 4 คงที่นะครับ 3 บวก 4 ก็จะได้ 7 นะครับ งวดนี้นะครับ 7 บวก 2 คงที่นะครับ ก็จะได้ 9 นะครับ งวดวันที่ 1นะครับเดือน3 67ก็หลัก10งวดนี้ก็จะได้379นะครับเพื่อนๆว่าจะมาตรงตำแหน่งอีกหรือเปล่านะครับก็ไม่รู้นะครับ ก็ เพื่อเป็นแนวทางให้นะครับ สูตรนี้ได้379นะครับได้379ผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ379ก็จะมาวาง ตำแหน่งหลัก10ให้นะครับก็ได้3 7 9นะครับ มาดูหลักหน่วยกันนะครับหลักหน่วยก็จะใช้ สูตรนี้นะครับที่เข้ามานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ได้2 3 4 5นะครับ มา2ตัวเลยนะครับงวดนี้นะครับ ก็ออก4 3ออก4 3ใช่ไหมครับ ก็มา2ตัวเลยงวดนี้ ก็ เข้าอยู่ที่หลัก10ก็คือเลข4นะครับ หลักหน่วยนะครับขอโทษครับ มา2ตัวเลยครับงวดนี้ครับ หลักหน่วยก็คือเลข3นะครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยงวดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับหลักหน่วยก็เข้าตามสูตรนะครับ แล้วงวดนี้นะครับงวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ หลักหน่วยก็จะใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ4กับ3ได้7นะครับแล้วก็บวก3คงที่นะครับ ก็จะได้บวก3คงที่4บวก3ก็ได้7 7บวก3คงที่ก็จะได้10ใช่ไหมครับก็ใช้เลข0มา 0มาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับก็คือได้0 1 2แล้วก็3นะครับนับเรียงตัวให้ได้4หลักนะครับ0 1 2 3นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เลยครับ4บวก3ก็ได้7 7บวก3คงที่ทุกครั้งนะครับ บวก3คงที่ทุกครั้งที่วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ เป็น3คงที่นะครับ ก็จะได้10ใช่ไหมครับก็ใช้เลข0หลักหน่วยก็มาเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ก็0 1 2 3งวดนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ4ตัวนะครับหลักหน่วย งวดวันที่1เดือน3 6 7นะครับ ผมก็จะมาวางไว้เป็นหลักหน่วยให้นะครับสูตรนี้นะครับก็คือได้0 1 2แล้วก็3นะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้เลยนะครับก็จะได้12ชุดตรงนะครับก็จะได้12ชุดตรงเหมือนกับงวดที่ผ่านมาครับ นะครับ ก็จะได้ 12 ชุดตรงนะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้เลยนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลา ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนการพนัน สิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูนะครับว่าสูตรนี้จะเดินหน้าต่ออีกหรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้นะครับ ผมก็จะมาประกบคู่ให้นะครับ ก็จะได้ประมาณ 12 ชุดตรงนะครับ ก็จะมี 3 0 นะครับ แล้วก็มี 3 1 แล้วก็มี 3 2 นะครับ แล้วก็จะมี 3 3 นะครับ แล้วก็จะมี 7 0 นะครับ แล้วก็ 7 1 แล้วก็มี 7 2 นะครับ แล้วก็ 7 3 แล้วก็จะมี 90 นะครับเพื่อนๆ 90 แล้วก็ 91 แล้วก็ 92 นะครับ แล้วก็ 93 ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีประมาณ 12 ชุดตรงนะครับ มีแค่ 12 ชุดตรงเวลาประกบคู่กันแล้วนะครับ หลัก 10 ก็มี 379 หลักหน่วยก็มี 0 1 2 3 นะครับ ก็ลองไปลุ้นดูนะครับเพื่อนๆ จะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ก็ถ้าใครชอบเลข 3 เป็นหลัก 10 ก็เอาแถวนี้ไปนะครับ ก็จะมี 30 31 แล้วก็ 32 แล้วก็ 33 นะครับ แล้วถ้า ชอบแถวเลข 7 นะครับ เป็นหลัก 10 นะครับ ก็จะมี 70 71 แล้วก็ 72 แล้วก็ 73 นะครับ แล้วแถวเลข 9 นะครับ เพื่อนๆ ก็จะมี 90 91 และ 92 แล้วก็ 93 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ล่าง 12 ชุดตรงนะครับ ประกบคู่ก็ได้ 12 ชุดนะครับ ก็ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวถ้าวันเวลาใกล้ ผมก็จะหาตัวเด่นมา สรุปให้นะครับ มาประกบ 12 คู่ชุดนี้ให้นะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหน บ้างนะ ว่าจะได้เด่นตัวไหนบ้างนะครับ จะได้ชุดไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเด่นมาตัดให้นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคลิป ดีๆใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆและสมาชิก และท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ นะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับล่าง 12 ชุดตรงนะครับ เดี๋ยวผมเอาตัวเด่นมาตัดให้นะครับภายใน 12 ชุดนี้ว่าจะได้ชุดไหนบ้างครับ คลิปนี้ ก็ลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ